สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้พบกันในชั่วโมงแรกนะคะ ในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ค่ะ วันอังคารนะคะที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกานะคะ บทแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ เป็นอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ กิจกรรมดนตรีนะคะ บทที่หนึ่ง ดนตรีน่ารู้ค่ะ ในบทที่หนึ่งนะคะจะก็จะประกอบด้วย สาม หัวข้อใหญ่ๆเลยก็คือโครงสร้างของเพลงนะคะ รูปแบบจังหวะ แล้วก็รูปแบบทำนอง ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียน สอง หัวข้อก็คือโครงสร้างเพลง และก็รูปแบบจังหวะนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ คุณครูก็มีเพลงให้นักเรียนได้ฝึกร้องกัน และคุณครูก็เชื่อว่านักเรียนสามารถร้องได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นเพลงอะไรค่ะ อ่า ก็คือเพลงแมงมุมลายตัวนั้นนะคะ คุณครูจะร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบ หรือว่าถ้าใครร้องได้ก็ร้องตามคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว ร้องกันได้ไหมคะลูก คุณครูเชื่อว่าทุกคนร้องได้แน่นอนนะคะ นี่ก็คือเพลงที่ทำไมคะ ประกอบไปด้วย อ่า ประกอบไปด้วยอะไรคะ ประกอบไปด้วยองค์ประกอบของทางดนตรีนั่นเอง แต่นักเรียนรู้ไหมคะว่าเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ที่ทำให้เกิดความไพเราะแบบนี้ การฟังเพลงนะคะ หรือการขับร้องเพลงให้เกิดประโยชน์เนี่ย แล้วเราก็จะรู้ถึงความไพเราะของเพลงนั้นน่ะ ควรที่จะมีหลักการฟังและก็การขับร้องที่ดีนะคะ รวมถึงเข้าใจองค์ประกอบทางดนตรีด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนจึงต้องควรรู้จักองค์ประกอบทางดนตรีเบื้องต้นว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะไปรู้จักองค์ประกอบเบื้องต้นว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะก็คือโครงสร้างของบทเพลง ประโยคเพลงเนี่ยเป็นโครงสร้างของเพลงอย่างหนึ่ง ประโยคเพลงก็หมายถึงเนื้อเพลงกลุ่มหนึ่งในเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยจะประกอบไปด้วยประโยคเพลงหลายประโยคเพลงสังเกตจากการแบ่งวรรคตอนเพลงนะคะ อย่างเช่นเพลงเมื่อกี้นี้นะคะ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมซานเหลือทน เห็นไหมคะว่าเขาก็จะมีเป็น เอ่อเป็นประกอบไปด้วยประโยคเพลงนี่คือประโยคนะคะ ประโยคนะคะ ก็คือสังเกตได้จากการแบ่งวรรคนั่นเอง แมงมุมลายตัวนั้นเขาแบ่งวรรคไปหนึ่งเป็นหนึ่งวรรค ฉันเห็นมันสมซานเหลือทนก็เป็นอีกหนึ่งวรรค นี่คือเขาเรียกว่าประโยคนั่นเองค่ะลูก ประโยคของเพลงนะคะ นี่ก็คือโครงสร้างของบทเพลงนะคะ อ่าอย่างเช่นนะคะ เพลงช้าง นักเรียนคงคุ้นเคยกับเพลงช้างกันใช่ไหมคะ เพลงช้างอ่ะเรามาลองมาร้องเพลงช้างกัน ช้าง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  หนูเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เห็นไหมคะว่าเพลงช้างเนี่ยก็ประกอบไปด้วยประโยคเพลงหลายประโยคเพลงเลยนำมารวมกันแล้วก็จะได้เป็นหนึ่งบทเพลงนะคะ แล้วก็เราจะสังเกตได้จากไหนคะ สังเกตได้จากการแบ่งวรรคตอนของเพลงนั่นเอง ดูประโยคที่หนึ่งนะคะ ช้าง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 นี่คือประโยคที่หนึ่งนะคะ หนูเคยเห็นช้างหรือเปล่า นี่ก็คือประโยคที่สองนะคะ ช้างมันตัวโตไม่เบา ก็คือประโยคที่สามค่ะ จมูกยาวๆเรียกว่างวง เป็นประโยคที่สี่ มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา เป็นประโยคที่ห้า มีหูมีตาหางยาวก็เป็นประโยคที่หกนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ไหมคะว่าที่เราจากตัวอย่างนะคะจะเห็นว่าเพลงช้างเนี่ยมีประโยคเพลงทั้งหมดกี่ประโยคคะลูก หกประโยคด้วยกัน ถ้านักเรียนจะฝึกขับร้องเนี่ยควรฝึกหายใจให้สอดคล้องกับประโยคเพลง โดยหายใจเมื่อร้องจบประโยคเพลงแล้วประโยคเพลงแล้วนะคะ พอเราหายใจพอโดยหายใจเมื่อร้องจบประโยคเพลงแล้ว โดยปกติเนี่ยเพลงทั่วไปมักจะมีประโยคเพลงไม่เท่ากันแน่นอนนะคะ และนิยมมีจำนวนประโยคเพลงเป็นแบบจำนวนคู่ เช่น สี่ ประโยคเพลง หก ประโยคเพลงเป็นต้น อย่างเช่นเพลงช้างมี หก ประโยคเพลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ บางเพลงก็ สี่ ประโยคนะคะ ต่อไปค่ะเรามารู้จักรูปแบบจังหวะเพลงนะคะ จังหวะเนี่ยเป็นอัตราความช้าเร็วของเพลง ซึ่งในแต่ละเพลงเนี่ยมีความช้าและก็ความเร็วของจังหวะแตกต่างกันไป บางเพลงมีจังหวะช้า บางเพลงมีจังหวะเร็ว นักเรียนจะต้องขับร้องหรือเล่นดนตรีตามจังหวะของเพลงนั้นๆนะคะ แน่นอนว่าทุกคนต้องเคยฟังเพลงช้าและก็เพลงเร็ว เพลงจังหวะช้าเนี่ยส่วนมากเป็นเพลงที่ให้อารมณ์ทำไมคะ เศร้า เหงา หรือต้องการให้เกิดอารมณ์เคลิบเคลิ้ม เช่นเพลงกล่อมเด็กต่างๆ อย่างเช่นเพลงนกขมิ้นนะคะ นักเรียนลองไปฟังเพลงนกขมิ้นกันนะคะ
เจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนเอ๋ย ค่ำแล้วจะนอนที่ตรงไหน จะนอนไหน ก็นอนได้ สุมทุมพุ่มไม้ก็เคยนอน ลมพระพายชายพัดมาอ่อนอ่อน เจ้าเคยจร มานอนรังเอ่ย เจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนเอ๋ย ค่ำแล้วจะนอนที่ตรงไหน จะนอนไหน ก็นอนได้ สุมทุมพุ่มไม้ก็เคยนอน ลมพระพายชายพัดมาอ่อนอ่อน เจ้าเคยจร มานอนรังเอ่
เป็นไงบ้างคะ จบไปแล้วนะคะ กับเพลงนกขมิ้น ซึ่งเป็นเพลงจังหวะช้านะคะ ส่วนมากเนี่ยมักจะให้อารมณ์ทำไมคะ เศร้าแล้วก็เหงา เมื่อกี้นักเรียนฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกอยากจะหลับไหมคะ คุณครูยังอยากจะหลับเลยใช่ไหม แต่ว่าเป็นเพลงที่มีความไพเราะแล้วก็เคลิบเคลิ้มนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเพลงจังหวะเร็ว เพลงที่มีจังหวะเร็วเนี่ยส่วนมากนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เพลงที่มีจังหวะเร็วเนี่ยส่วนมาก เดี๋ยวเงียบไปก่อน เพลงที่มีจังหวะเร็วเนี่ย ส่วนมากมักจะเน้นให้ผู้ฟังหรือผู้ขับร้องเนี่ยเกิดอารมณ์สนุกสนานเพลิดเพลิน ฮึกเหิมหรือกระฉับกระเฉงนะคะ เช่น เพลงงามแสงเดือน เพลงแหลมทอง เพลงระบำชาวเกาะ เป็นต้น นี่ก็คือเพลงจังหวะเร็วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฟังเพลงจังหวะเร็วนะคะ ชื่อเพลงระบำชาวเกาะค่ะ
รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นรำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นรำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
เป็นไงบ้างคะ จบไปแล้วใช่ไหมคะ รู้สึกทำไมคะ สนุกสนานอยากลุกขึ้นมาเต้นเลยทีเดียว ก็คือเป็นเพลงที่มีจังหวะเร็วนะคะ ทำให้เราเกิดความเพลิดเพลิน ฮึกเหิม หรือกระฉับกระเฉงนะคะ ทีนี้เราก็ได้รู้เกี่ยวกับเพลงจังหวะช้าและก็จังหวะเร็วไปแล้วเนี่ย นักเรียนเนี่ยอาจเริ่มต้นการเรียนรู้จังหวะนะคะ จากการเคาะ อาจจะเคาะโต๊ะหรือตบเท้าลงกับพื้นตามถนัดนะคะ เพื่อสร้างความเข้าใจในจังหวะของเพลงนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้นะคะ เราก็ได้ เรียนรู้ถึงองค์ประกอบทางดนตรีนะคะ สอง หัวข้อด้วยกันคือโครงสร้างของบทเพลงนะคะ ก็คือจะประกอบด้วยประโยคของเพลงนั่นเองค่ะ โดยสังเกตจากการแบ่งวรรคตอนนะคะ แล้วก็รูปแบบจังหวะก็คือมีจังหวะช้ากับจังหวะเร็วค่ะ ต่อไปนะคะใบงานที่ครูมอบหมายให้ทำในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องโครงสร้างของเพลงนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนเพลงที่นักเรียนชอบหนึ่งบทเพลง พร้อมเขียนโครงสร้างของบทเพลงนะคะ อย่างเช่นนักเรียนชอบเพลงอะไร นักเรียนก็ใส่ชื่อเพลงไป เนื้อเพลงมีว่าอะไรแล้วก็เขียนมายาวไปเลย เนื้อเพลงอะไรก็เขียนยาวไปนะคะ โครงสร้างของบทเพลง อันนี้เขาเพิ่มความหมายของบทเพลงให้ด้วย เพลงนี้หมายความว่าอะไร นักเรียนก็ใส่ลงมาสั้นๆ ไม่ต้องยาวนะคะ แค่จับใจความไปของเพลงว่า เอ้ย มันหมายถึงอะไรนะ ประโยคของเพลง นักเรียนก็ต้องทำไมคะ แบ่งประโยคของเพลงให้ถูกต้อง อย่างเช่นเพลงที่นักเรียนเอามาเนี่ยมีทั้งหมดหกประโยค นักเรียนก็มาเรียงเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประโยคนะคะ แล้วก็เขียนเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เข้าใจไหมคะ อ่า นี่ก็คืองานที่ครูมอบหมายให้นักเรียนทำใน อ่า ในชั่วโมงนี้นะคะ ถ้าใครเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งคุณครูทางไลน์นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้งานตัวเองสูญหายนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปวิดีโอการสอนนะคะ วิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ ในหัวข้อดนตรีน่ารู้นะคะ ซึ่งวันนี้เรียนด้วยกันสองหัวข้อคือ อะไรคะลูก คืออะไรคะ โครงสร้างของเพลงใช่ไหมคะ โครงสร้างของบทเพลง แล้วก็รูปแบบจังหวะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ ชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนรูปแบบทำนองกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ